เก็บสตรอเบอรี่พี่น้อง พอดีผ่านมาเลยเก็บสตรอเบอรี่จ้า นี่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ลูกบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหวาน สวนเก่าที่ยายมินมาเก็บนั่นแหละจ้ะ ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ยวันนี้ คนก็มาเก็บหลายหลายพี่น้องจ้าอากาศมันดี อากาศดี วันนี้แดดร้อน นี่ ยายมินก็จิพอแล้วเนาะจ้ะเนาะ โทมัส Was machst du?
Steak.
ถามลุงโทมัสบอกทำอะไร พี่น้อง
Mal Soße für Steak und für Wedges.
ยายมินคะจะไปอยู่ข้างล่างขึ้นมาเห็นลุงโทมัสมาทำสเต็กพี่น้องเอ้ย ควนกุ๊บเลย อันนี้อะไรซอสเหรอ
Für Wedges und für Steak.
เออ ไหนอะสเต็กอยู่ไหนอะ Wo ist Steak?
Steak ist im Ofen, weil ich muss jetzt noch
โอ้ นี่นี่นี่สเต็กอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
Die brutzelt. Also erst ganz zwei Minuten Steak.
อ๋อ อันนี้ต้มน้ำทำอะไรเนี่ย
Da war die Steak gemacht. Dann hat, wenn die Steak 2 Minuten an jeder Seite, dann in Alufolie und in den Ofen.
โอ้ แกเอาไอ้สเต็กไปผัดไอ้นี่ก่อน แล้วก็เอาไปลงไอ้เตาอบพี่น้องจ้า อันนี้แกเอาน้ำมาใส่นึกว่าแกจะมาต้มสเต็ก <laughs> <laughs> โอ้อันนี้ทำน้ำ อันนี้น้ำจิ้มสเต็กเหรอ Soße für Steak เหรอ
Für Steak und ja, und für Ding auch.
For was?
Für die Wedges.
โอ้ โอเค ชิมชิม รอกินนะทำให้อร่อยนะโทมัสทำอร่อยอร่อยเด้อ
Ja. Da.
โอเค
Kann man warum ist das da in den und nicht den da?
ไหน
Warum ist das da nicht da drin?
ไม่รู้
Kann ich da reinschütteln?
สลัดเหรอนะเออ สลัด ใส่ไหนก็ได้เด้ ทำให้อร่อยเด้อ นี่พี่น้องไปเก็บสตรอเบอรี่มา แบ่งให้เด็กน้อยข้างล่างน้ำ <laughs> เด็กน้อยข้างล่างลูกหลานยายมินนะพี่น้องเนี่ยเล่นอยู่ข้างหลังนู่น นู่นปีนี้ใหญ่แล้วนู่นนู่นกำลังเป็นสาวแล้วจ้ะพี่น้องหลานยายมินเนาะ <laughs> ลูกหลาน อากาศดีๆ อันนั้นน่ะทำน้ำมันอะไรคะ Was machst du da?
Wedges.
อะไรเวสพอเม็ดเหรอ กระทบเฟ้นเหรอมันฝรั่งใช่ไหม
Kartoffel.
อ๋อ แกจะทอดมันฝรั่ง
Kartoffelwedges. Kartoffelwedges. Schau, da steht Kartoffelwedges.
ไหนไหน โอ้ โอ้ยเนาะ
Keine.
ไหนดูหน่อยเสีย ทอดไป
Wow.
ว้ายร้อนเด้อ
Mach da auch, wa?
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเด้ฝรั่งเอ้ย วันนี้ฝรั่งทำกับข้าวให้เมียกินนะจ๊ะเนาะทำสเต็ก วันนี้วันเสาร์นางหยุดเมียไปทำงานกลับมาเนาะจ๊ะเนาะ ผ่านมาก็เก็บสตรอเบอรี่ยายมิ้นก็ลงไปข้างล่างเนาะจ๊ะเนาะ ขึ้นมาก็เห็นแกทำเอากล้องมาถ่าย ปิดฝา Was machst du? ลุงโทมัสทำอะไรคะ
Obstsalat.
อ๋อทำอบสลัด ผลไม้รวม มีอะไรบ้างผลไม้รวม โอ้กล้องข้าวเหนียวข่อย Was gibt?
Erdbeeren, Banane,
Erdbeeren สตรอเบอรี่
Kiwi.
กล้วย แล้วอะไรอีก แล้วกีวีเหรอ อันนี้ใส่กีวีไหม ใส่กีวีอ่ะ
Ja.
ปอกเองเด้อ ยายมิ้นไปล้างมาให้เมื่อกี้เนี่ยพี่น้องจ้า อ่ะ โอ้โห วันนี้บริการดี ดอกไม้พี่น้องจ้านี่ ดอกงามงามดอกใหญ่ ซื้อมาไหว้พระดอกนึงฮัก เสียดายแล้วมาจิ้มน้ำไว้เนาะจ้ะเนาะ ทำอร่อยอร่อยนะโทมัส
Mhm.
หิวหิว มาติดกระติบเข่าข่อยเนาะโอ้พ่อใหญ่นี่แม่ ห่วย อ่ะปอกกีวี วันนี้คุณสาทำกับข้าวให้กินเด้อพี่น้องเลย อาหารฝรั่งยายมิ้นก็จะกินอาหารฝรั่งนะจ๊ะเนาะ กินสเต็ก โทมัสอันนี้อะไรเนี่ย
Radisalat.
ลาดี ลาดีภาษาไทยเขาแปลว่าอะไรเหรอหัวไชเท้าพี่น้องหัวไชเท้า
Wo ist denn der?
นี่อันนี้ก็สลัด น่าทานเนาะทำกับข้าวเก่งแท้เนาะ ว้ายโทมัสเป็นอะไรอย่างนั้นน่ะ ปอกดีๆสิ เอฝีมือหั่นคล่องอยู่หั่นคล่องอยู่ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ากับข้าวแล้วแล้วลุงโทมัสทำจ้ะ เสร็จแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง สเต็กเนาะจ้ะเนาะ สเต็กเนื้อ หลายอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ที่ยายมินไปเก็บมาวันนี้จ้า ทางกลับบ้านพี่น้องลุงโทมัสไปรับวันเนี่ยกลับมาจากทำงานเนาะ ก็เลยเก็บ มานำ ฝีมือแซ่บบ่เนาะบัดนี้ ใส่เกลือไหมเนี่ย Hast du Salz gemacht?
Nein.
ใส่เกลือเพิ่มอีกลุงโทมัสกินจืดจืดเด้อพี่น้อง ปกติฝรั่งกินเค็มเด้ลุงโทมัสกินจืด ยายมินต้องใส่เกลืออีกเพราะแก บ่ได้ใส่เกลือเลยเราต้องมาปรุงอีก แต่ว่าก็แซ่บแล้วจ้ะ จากพี่น้อง วันนั้นไปกินที่สเต็กเฮาส์อร่อย <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า กินสเต็กน้ำยายมินกับลุงโทมัสเนาะจ้ะเนาะ ลุงโทมัสเป็นคนเข้าครัววันนี้